จะมีผู้หญิงที่เกิดขึ้น15ค่ำเดือน4มาช่วยปกป้องให้พ้นจากเคราะห์ใหญ่
คนร้ายอยู่ไหน ตึก A องศาไม่ได้ ตึก B ดาดฟ้ามุมยิงแคบเกินไป ตึก A ชั้น 6 ดาดฟ้ามองเห็นทุกจุด
ผมรู้ว่าผมน่ากอด แต่ไม่ต้องกอดแน่นขนาดนี้ก็ได้ หรือว่าติดใจ ไปต่อที่อื่นไหมล่ะ
ฉันไม่ได้อยากกอดนาย
ฉันจะพยายามเชื่อแล้วกัน
เจอนายทีไรมีแต่เรื่องซวย ถามจริงๆเหอะ ไปมีเรื่องกับใครถึงขั้นอยากให้ตายหรือเปล่า
ถามทำไม
ก็เผื่อจะนึกออก จะได้เลิกคิดว่าฉันเกี่ยวข้องกับคนร้ายสักที หมดเรื่องที่จะพูดแล้วใช่ไหมงั้นฉันไปละ
เดี๋ยว
อะไร
มือเธอ
รอด้วย รอด้วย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 อย่าเพิ่งไปรอด้วยรอด้วย
ไม่ระวังเลย
ไม่ต้องยุ่ง มือฉัน ฉันจัดการเองได้
ตามใจ
ใช้ชีวิตระวังหน่อย อย่าเที่ยวไปหาเรื่องใครเหมือนที่ทำกับฉัน ฉันเตือนด้วยความหวังดี โอ๊ย ไม่ เขาจะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่เกี่ยวกับแกมุก